TikTok กับ LINE OA เนี่ยเข้ามา match กันเนี่ยมันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้นะครับในคลิปนี้ผมอยากจะพาชวนเพื่อนๆมาช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็มาดูว่าไอ้เจ้า TikTok เนี่ยที่เป็นแพลตฟอร์มในปัจจุบันที่มันรู้สึกว่ามันโด่งดัง และมันก็มีแบบทำให้ธุรกิจในบนโลกนี้สั่นคลอนได้เลยในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือแม้กระทั่ง Youtube นะครับ มันเกิดปัญหาอะไรบ้าง แล้วใน LINE OA ของเราเนี่ยจะเล่นอะไรกับมันได้บ้างนะครับ แล้วเราจะประยุกต์กับมันได้บ้างนะ มาช่วยกันคิดแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์แตกย่อยออกมาให้ดูแล้วผมจะให้ดูเทคนิคที่ผมคิดว่ามันไม่มีแน่นอนนะไม่มีที่ไหนที่จะได้เห็นแบบนี้เป็นไอเดียและเป็นการจับผสมผสานกันระหว่าง LINE OA และ TikTok ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเรานะ หรือจะทำก่อนขึ้นมาก่อนก็ได้นะ ผมแค่ดึงไอเดียออกมาให้เห็น แต่ก่อนที่เราจะไปเอาไอเดียนั้นออกมาได้ เราจะต้องวิเคราะห์ในสิ่งที่ User หรือผู้ใช้งานทำไมถึงกระโดดเข้าไปที่ TikTok กันนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ประมาณนี้นะ ก่อนที่แบบช่วงที่ TikTok มาใหม่ๆเลยเนี่ย คนก็ยังไม่ถึงกับกระโดดเข้ามาเยอะมากๆนะ เราจะมาเห็นตอนที่กระโดดเข้ามาเยอะมากก็คือตอนที่มีโควิดแล้ว คนก็จะเริ่มหยิบขึ้นมาเป็น TikTok ทำเป็น TikToker บ้างอย่างเงี้ยนะ เป็น Content Creator ที่เราค่อยๆปล่อยผลงานออกมา บางคนทำสนุก บางคนทำจริงจัง บางคนทำขายของ แล้วมันกระทบอะไรบ้างกับสิ่งที่เรากำลังจะเตรียมทำตรงนี้ และทำไมเราจะต้องเตรียมเปิด TikTok เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ใช้งานอยู่ ส่วนใครที่เปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วเรายังไม่ได้จริงจังกับมันนะ ผมอยากจะบอกเลยว่าให้จริงจังกับมันได้เลยนะ เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้เป็นอะไรที่มันจะไปได้อีกไกล ผมเห็นช่องทางนี้ตั้งแต่สมัยตอนที่เป็น LINE แรกๆแล้วว่าว่า LINE มันก็จะไปได้อีกไกล และมันจะมีช่องทางของการโต และแพลตฟอร์มผมก็จะเห็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ TikTok ผมอยากให้เพื่อนลองทำนะ ลองใช้ คนที่ไม่เคยลองใช้ก็สมัครซะ แล้วคนที่เคยเรียนกับผมตอนแรกๆเลย ผมเคยบอกไปเมื่อ สอง ปีก่อนว่าแพลตฟอร์มที่มาแรงในอนาคตนั่นก็คือ TikTok และทุกการทำธุรกิจจะต้องมี TikTok เข้ามาร่วม อ่ะ ไปดูว่าสิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมลองทดสอบนะ ผมไปทดสอบในการทำ TikTok ในใน TikTok เลย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ตรงนี้ที่เห็นในหน้าจอนะ คือผมเพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง แล้วเสร็จแล้วผมก็มาลอง test ดู มาลองอัพดู แล้วก็มาลองใช้งานดูว่า เออ มันมีความสนุกยังไง หรือแม้กระทั่งว่าหลงเข้าไปอยู่ใน TikTok แล้วเราก็ดูฟีดไถเรื่อยๆๆๆขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ถ้าใครที่เข้ามาใช้งานนะครับ แล้วลองไถๆแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ย หมดหนึ่งชั่วโมงแล้ว เรามาไถเล่นอย่างเงี้ย จนหมดหนึ่งชั่วโมงแล้ว ถ้าใครเป็นนะครับ ยอมรับมาซะดีๆ วันนี้เราจะมาแตกดูว่าไอ้ธุรกิจหรือแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยมันไปกระทบอะไรกับใครบ้าง สิ่งแรกเลยที่ Facebook กลัวมากๆ ที่เราเห็นในข่าวปัจจุบันก็คือเขากลัวเรื่องของ TikTok เพราะว่าผู้ใช้งานเนี่ยกระโดดออกจากแพลตฟอร์มที่เป็น Facebook เข้ามาอยู่ที่ TikTok หรือบางคนอาจจะใช้คู่กันเป็นคู่กันไปเลย แต่ สิ่งที่มันดึงดูด มันคือความรู้สึก มันคือความ real มันคืออะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นทางการมาก ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นความผ่อนคลายและเพลิดเพลินนี่คือสิ่งหนึ่งที่ TikTok เป็นจุดแข็งของเขา แล้วคราวนี้ ที่ผมเจอตรงนี้นะครับ ในเอามาลองวิเคราะห์ก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าเรามองในเชิง โฆษณาก่อน เชิงโฆษณาเชิงสื่อประชาสัมพันธ์ ตอนนี้ มีใครเถียงไหมครับว่า ตอนนี้เนี่ยการทำ marketing การทำโฆษณา การทำ สื่อประชาสัมพันธ์ สื่อการสอน สื่อทุกสื่อเลย ถูกกระโดดขึ้นมาอยู่ใน TikTok แพลตฟอร์มนี้แล้ว ถ้าไม่เชื่อลองสมัคร Account แล้วลองไปไถ ลองไป run ลองไปเปิด หรือลองไป search หาดูครับ เด็กที่เข้ามาในตรงนี้ก็จะมองว่าให้เป็นเด็กนะที่เข้ามา TikTok แต่อายุที่เข้ามาเล่นนะครับ ลองสังเกตดูจากในข้อมูลสถิติที่ได้ลองเข้าไปดูแล้วเนี่ยมันอยู่ที่อายุประมาณ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบ กว่า หรือแม้กระทั่งประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า ที่อยู่ใน range ใหม่ที่เรียกว่าวัยรุ่นนั่นแหละ คราวนี้พอเรามาเห็นตรงข้อตรงนี้แล้วปุ๊บ ลองดูต่อมาครับว่าถ้าเรายัง ไปยิง ad อยู่ในฝั่งของ Facebook ปัญหาอะไรเกิดครับ ต้นทุนสูง ปิดการมองเห็น แพลตฟอร์มใหม่ตอนนี้ระบบหลังบ้านยังไม่ถึงกับขั้นที่จะต้องมามีเงื่อนไขมีอะไรเยอะ จนทำให้รู้สึกปิดกั้นและอึดอัด คนกระโดดแห่มาที่แพลตฟอร์ม TikTok เยอะมากๆ ในนี้นะครับในแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยมี Developer ด้วยนะ มันมีสิ่งที่สนุกอยู่ด้านใน และผมก็ได้ลองเล่นได้ทดสอบดูได้ ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วเราจะทำยังไงเข้ามาใน LINE OA ของเรา ผมบอกเลยว่า LINE OA มันก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่จะทำการปิดการขายหรือเป็นการ conversation แต่ TikTok มันจะเป็นสื่อของการที่เราจะดึงสร้างตัวตนหรือทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น ไม่ว่าจะขายของก็ได้ หรือจะทำเพื่อความสนุกก็ได้ หรือจะทำเป็นเรื่องของความรู้ก็ได้ ตรงนี้ถูกเข้ามาหมดแล้ว คราวนี้ดูต่อว่า TikTok มันเกิดและแรงได้ยังไงต่อ ถ้าในอุตสาหกรรมต่างๆนะ เพราะว่า LINE เนี่ยก็สามารถที่จะ LINE OA นะสามารถที่จะแตกเป็นทุกอุตสาหกรรมได้ แต่แค่ว่าใครจะหยิบเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มตรงนี้ที่มีความสามารถโดดเด่นตรงนี้ออกมาใช้งานได้ก่อน ดูอย่างอุตสาหกรรมเพลงครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอเพลงที่ แจ้งเกิดขึ้นมาสู่บนหน้าจอทีวีแล้วก็มีค่ายต่างๆมาติดต่อติด ให้มาเป็นศิลปินอย่างเงี้ย มันก็มาจาก TikTok ไหมอ่าลองคิดดูหน่อยก่อนนะอันนี้เราเราเอาอุตสาหกรรมเพลงเลยนะ ลองอุตสาหกรรมอื่นบ้างอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ เรื่องของ Marketing เราก็จะเห็นแล้วว่าโฆษณาแทบเกือบ ประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่กำลังกระโดดเข้ามาฝั่งแพลตฟอร์มและลงทุนกับแพลตฟอร์มนี้ เพื่อเอาเงินก้อนหนึ่งทำให้คนได้เห็นสินค้าและโฆษณาหรือสื่อต่างๆของเราอยู่บน อ่า TikTok ถ้าถามว่าใครอยู่ในจำนวนผู้ใช้งานนะอยู่ในสื่อไหนหรืออยู่ในแพลตฟอร์มไหนมากที่สุดนะครับในสถิติหรือในข้อมูลเนี่ยตัวเนี้ยก็จะอยู่ที่ YouTube แน่นอนขึ้นมาอยู่ที่อันดับหนึ่งที่คนอยู่ในเนี้ยเยอะมากๆเลยแล้วแต่อยู่เยอะมากๆเนี่ยไอการโตมันไม่เหมือนกันนะคนละแบบนะลองนึกถึงวิธีเล็กเทคนิคการตลาดว่าเราอย่าเพิ่งไปมองแค่ Data หรือตัวเลขว่ามีข้อมูลตัวเลขผู้ใช้งานเยอะจะเป็นการโตที่ไวตอนนี้อาจจะไม่ใช่แหละสังเกตนะครับดูอย่าง TikTok เนี่ยมันเป็นแค่ระดับถ้าเทียบนะอยู่อันดับประมาณอันดับสามของ แพลตฟอร์มแต่สิ่งที่เขาโตคือเขาโตก้าวกระโดดแบบเร็วมากจากปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยคือเขาโตขึ้นมาอย่างมหาศาลและรวดเร็วมากในธุรกิจเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเพลงไปแล้วพูดถึงสื่อไปแล้ว คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนการสอนสังเกตเทคนิคไม่ว่าจะสอนพวก คณิตศาสตร์สอนวิทยาศาสตร์สอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นแบบอารมณ์เพียงแค่สั้นๆไถๆเพียงสั้นๆปุ๊บแล้วเราก็จะรู้คำตอบเลยแม้กระทั่งว่า บางทีเด็กนะอยากจะ search หาร้านอาหารอยากจะ search หาสูตรคูณอยากจะ search หาเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่ามา search หาอยู่ที่ TikTok แพลตฟอร์มตัวนี้จะถูกเปลี่ยนไปแล้ว TikTok มันเป็นยังไงเป็นแนวตั้งเหมือนที่เราเห็นเนี่ยในการถ่ายแนวตั้งทุกคนก็จะถือมือถือด้วยแนวตั้งก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันธรรมดาสำหรับ เด็กๆ gen ใหม่ที่เข้ามาเขาก็จะรู้สึกว่าการดูแนวตั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกสำหรับเขาแต่สำหรับ gen ผมหรือ gen ที่สูงกว่านี้เขาก็จะไปชินกับการที่วางโทรศัพท์แนวนอนเพราะว่าเขาดู YouTube เขาดูอะไรมานะมันก็จะเป็นวัยรุ่น gen นั้นแต่ถามว่าการตลาดที่มันกำลังจะวิ่งเข้ามาเนี่ยมันคือ gen ไหน มันคือ gen ใหม่ของเด็กที่กำลังจะก้าวเข้ามาไม่ว่าจะจบใหม่หรือกำลังทำงานแล้วก็เข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้ในการทำมาหากิน ทำมาหากินไม่ว่านะ แทบจะเรียกว่า เด็กที่กำลังจบใหม่ไม่ง้อบริษัทเลยด้วยซ้ำเพราะเขาสามารถที่จะสร้างตัวตนบนออนไลน์ได้สามารถสร้างคอนเทนต์บนออนไลน์ได้คราวนี้ มันเกี่ยวอะไรกับ LINE OA เดี๋ยวดูให้ตัวอยู่ตัวอย่างนะครับถ้าสมมติว่าใครที่ทำ LINE OA ขึ้นมาก่อนแล้วอันนี้ผมจะเป็นไอเดียมาให้นะแล้วถ้าใครที่คิดงานได้ลองไปต่อยอดอีกทีหนึ่ง ตรงที่เราจะรวม TikTok มาไว้อยู่ภายใต้ใน LINE OA เขาบอกว่าอ้าวเปิด TikTok ดูก็จบแล้วใช่ไหมใช่แต่ถ้าเราลองคิดดูว่าอ่า TikTok อันไหนที่เราชอบเราอยากได้เราอยากเก็บไว้แล้วเราอยาก search หาได้ทันทีในเวลาที่เราอยากจะได้ข้อมูลตรง TikTok นี้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้ผมเปิดตัวอย่างเอามาเป็น demo เล็กๆให้ดูก่อนแล้วกัน อย่างใน TikTok เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าผมใช้ keyword อ่ะ TikTok ไป ปุ๊บแล้วผมไปดึงตัว TikTok ออกมาเลยในข้อมูลของ TikTok ปุ๊บแล้วมาดึง ยัดร่วมกันอยู่ในแพลตฟอร์มของ ทาง LINE จะเกิดอะไรขึ้นลองดูตัวอย่างนะฮะนี่คือตัวอย่างนะอันนี้ผมทำเป็น demo ให้ดู ว่านี่คือแพลตฟอร์มของ TikTok ที่เราไปดึงมาจาก TikTok แล้วเข้ามายัดอยู่ใน LINE พอเราคลิกเพื่อให้ run เดี๋ยวดูนะฮะ เราจะไปดึง TikTok จากแพลตฟอร์ม TikTok มาแล้วมาเล่นที่นี่
พ่อพ่อ พ่อเคยบอกว่าบางทีเราก็ต้องออกไปท่องเที่ยวออกจาก safe zone แล้วก็ไปหาค้นหาอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างใช่ไหมครับพ่อ อืมอืมอืม
บางครั้งแค่นั่งอยู่บ้านมันก็มีความสุขได้ลูก <laughs> อ่ะ นี่นะครับสังเกตนะว่าตอนที่ผมเล่นออกมาเนี่ยผมเล่นด้วยอะไรผมใช้ LINE OA ไปดึง TikTok ที่อยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok ลากมันเข้ามาอยู่ใน LINE OA แล้วสามารถคลิกเปิดบน LINE OA โดยใช้ลิฟต์ ที่เป็นการ run ขึ้นมาหรืออาจจะใช้ในอย่างอื่นก็ได้ในการที่จะให้มัน run ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันมีข้อดีอะไรนะครับในข้อดีถ้าเราทำให้มันดีๆนะเราสามารถที่จะเก็บสิ่งที่เราอยากจะได้อยู่ใน TikTok เนี่ยในหัวข้อหรือตามหมวดหมู่หรือเราจัดระเบียบหมวดหมู่ในการที่เราอยากจะเข้าไปหาสังเกตคนที่เข้ามา TikTok มันจะเป็นอารมณ์นี้ นี่พอเราเข้ามานะเราก็ต้องมานั่งไถไถไถอ่าพอไถไถดูเนี่ยบางทีบางเรื่องมันมันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะได้มันก็จะโผล่มาเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำการ หยิบสิ่งต่างๆที่เราทำไว้แล้วเนี่ย มาจัดหมวดหมู่ซะ แล้วทำให้เขาสามารถเลือก ในสิ่งที่เขาต้องการได้แม้กระทั่งว่าเอาคลิปของ TikTok ตัวเองเนี่ยแหละมายัดใส่ใน LINE OA ทำให้คนที่อยู่ในแพลตฟอร์มตลาดของฝั่ง LINE OA ได้มองเห็นได้รู้ว่าเรามีคลิป TikTok นี้เป็นการเปิดการมองเห็นในอีกช่องทางหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งแพลตฟอร์มนั้น โดยตรง ก็ได้ทำให้คนรู้จักเราผ่านได้ถึงสองเด้งเด้งแรกก็ TikTok เด้งที่สองก็จาก LINE OA ลองวางหมวดหมู่ลองเอาแค่ลิงก์ของ TikTok ธรรมดาก็ได้ถ้ายังไม่ถึงขั้นที่แบบเราต้องไปฝั่ง Developer นะจัดหมวดหมู่จัดวางแล้วนำ อ่า TikTok ต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์หรืออยากจะเอาไว้ถ่ายทอดหรืออยากจะทำโฆษณาอยากทำประชาสัมพันธ์อยากทำให้คนรู้จักว่า TikTok ของเราหรือ การที่เราจะเก็บบางอย่างเพื่อเอามาดูย้อนหลัง หรือเทคนิคอะไรบางอย่างที่ดูแบบสั้นๆ ดูแป๊บๆจบเลย ไม่ต้องมาเปิดดูให้ได้ยาวๆ จนรู้สึกว่า มันอยู่ตรงไหนนะมันต้องมานั่งกอมานั่งอะไรเนี่ยคือพฤติกรรมใหม่ของเจนนี้ แล้วแพลตฟอร์มนี้ที่กำลังดัง อย่ามองข้าม สิ่งที่มันกำลังทะยานโตขึ้น แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าทำไมเราไม่ทำ ตั้งแต่แรกทำไมรู้อย่างนี้อย่างเงี้ยประมาณนี้เลย ผมก็จะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อตอน เมื่อสิบเอ็ด สิบปีที่แล้วย้อนกลับไปตอนที่ไลน์เข้ามาใหม่ๆผมเห็นช่องทางแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าทำยังไง ไม่รู้ว่ามีคนชี้แนะยังไง วันนี้ผมมาเกริ่นก่อนสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่องนี้นะครับ เทคนิค อะไรที่ผมคิดว่าผมไม่ได้เก่งนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำตามผม แต่ผมแค่มองเห็นว่านี่คือช่องทางแห่งอนาคตที่เราจะต้องหยิบตรงนี้เข้ามา แต่ผมก็ยังไม่ทิ้ง LINE OA สังเกตไหมผมก็ยังจับเข้ามารวมกันอยู่ดี ทั้งๆที่แพลตฟอร์มอีกอันนึงมันกำลังโตขึ้นและเราเห็นช่องทางแล้วว่าเราจะเล่นกับแพลตฟอร์มใหม่นี้ยังไง แต่ผมก็ไม่เคยลืมบุญคุณเก่าที่เขาสร้างผมมานะ แต่ผมพยายามจะจับสองอย่างนี้ match กันให้ได้ แล้วเดี๋ยวรอดูครับว่า LINE OA ที่ผมจะทำต่อจากนี้ที่จะทำให้ TikTok กับ LINE OA เนี่ยเข้ามา match กันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ฝากไว้เป็นข้อคิดฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ลองติดตาม ลองดูกระแสโลก ลองดูว่าอะไรที่คือเทรนด์ ลองทำครับทำให้หมดเลยแล้วเราจะเข้าใจตัวเองเลยว่าอ๋อ ที่เราทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยเราได้ประสบการณ์ในสิ่งที่เราทำแล้วเราจะต่อยอดให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาได้แน่นอนครับ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเทคนิคอะไรอีกมากมาย ผมจะมานำเสนอหรือเทรนด์กระแสโลก ในตอนนี้เป็นยังไง เอามาพูดกับ LINE OA ยังไง ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ช่อง iton five วันนี้ดูจากเวลาก็ยาวนานพอสมควรไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ